ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีชุดอาหาร 5 ชุดดังนี้ ก็มีชุด 1 2 3 4 5 เรียงลงมา แล้วแต่ละชุดก็มีอาหารจานหลักเครื่องดื่มของหวาน เช่นเราได้ชุด 1 ชุด 1 ก็ได้ใครนะ จานหลักก็พิซซ่า เครื่องดื่มอ่ะ อัดลมหรือน้ำเปล่าก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ของหวาน บัวลอยหรือไอติมก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ที่เกียรอ่านนะตามนี้ โดยชุดอาหารแต่ละชุด โดยชุดอาหารแต่ละชุดให้เลือกอาหารจานหลัก 1 อย่าง เลือกกี่อย่างนะ สมมติหิวเหมาได้ไหม ไม่ได้ เลือกอย่างเดียวนะ อย่างเดียวนะ เครื่องดื่ม 1 อย่าง ของหวาน 1 อย่าง ก็คือห้ามเหมาอะ แล้วก็มีตัวละครชื่อว่าอะไรนะ มานี โอ้โห มึงเลือกยากมาก มานีต้องการเลือกชุดอาหาร 1 ชุด โดยมีเงื่อนไขดังนี้ ข้อนี้ในห้องสอบพี่ว่าพี่คิดน่าจะเป็น 10 นาทีทำไม่ทำข้ออื่นไม่ทัน เพราะว่ามันไม่ชัวร์ไง แต่ว่าไม่รู้ว่า ได้พลังใบแม่งถูกพอดี แบบจะ ข้อไหนดีวะ กินใบท่อมเลยช่วย พูดเล่นไม่ได้จะไปทำตามนะ ข้อหนึ่ง ถ้าเลือกพิซซ่า เลือกพิซซ่า ถ้าเลือกพิซซ่า ใบเลือกอนาคต โอเค ชอบชื่อนี้ พกเหน็บไว้ พกเหน็บไว้ มันไม่มีเขาห้ามเนี่ย เขาไม่ได้เขียนนี่ ใช่ปะอันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าห้ามพกใบท่อม ไม่มี และจังหวัดเราซื้อง่ายเนี่ยต้อง ถ้าเลือกพิซซ่าแล้วจะไม่เลือก ไอติม และไม่เลือกบัวลอย อันหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าถ้าชุดหนึ่ง ถ้าเราเลือกพิซซ่า ยังไงก็ต้องบัวลอยหรือไม่ก็ไอติมอ่ะ ซึ่งมันห้ามทั้งคู่ไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นชุดหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ ต่อนะ ถัดไปบอกว่าอะไร เฮ้ยแป๊บนึงนะชุด5มัน มีพิซซ่าด้วยปะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ชุด5ถ้าเกิดว่าเราเลือกพิซซ่า ของหวาน อ๋อก็ได้ผลไม้นี่ใช่ไหมแสดงว่าชุด5ยังอยู่นะ ชุด5ยังได้นะถ้าชุด5ได้ก็เป็นพิซซ่าน้ำเปล่าผลไม้ แต่พิซซ่ากับบัวลอยได้ไหม ไม่ได้ชุด5ยังอยู่นะยังอยู่นะ ข้อ2เลือกชานมก็ต่อเมื่ออ๋อเป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่ม ชานม ก็ต่อเมื่อ อาหารจานหลัก ต้องเป็นข้าวผัดหรือสปาเกตตี้ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าอาหารจานหลักไม่มีข้าวผัดกับไม่มีสปาเกตตี้อันนี้ตัดทิ้ง ให้คิดก่อนให้คิดก่อน เอาแล้วแป๊บนึงนะแล้วข้อ2อะไออัน2ได้ไหม มันมีชานมเหมือนกัน ได้ก็จานหลักเป็นใครแทน ก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้อยู่ ข้อ3หรือมันตัดอันไหนอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วใช่ไหม อ่ะอัน3อัน3บอกว่า เราเลือกอะไรนะ ข้าวผัด ก็ต่อเมื่อ ต้องเลือกชานม แล้วก็เลือกไอติม แสดงว่าถ้าเราเลือกข้าวผัดยังไงก็ต้องเลือกอะไรด้วย ชานมกับ ไอติม ชานมกับโอ้โหอันสามไม่มีเลยนะ ไม่มีไอติม ขอเขียนสั้นๆนะไม่มีไอติม ไม่ได้ เพราะว่ามันมีข้าวผัดมีชานมดันไม่มีไอติม เหลือ2กับใครนะ2กับ5ทำไม5ไม่ได้ ก็พิซซ่า น้ำเปล่า ผลไม้ หรือก็เขาให้เลือกไง แสดงว่ายังได้นะ5ยังได้นะอันเนี้ยชุดเนี้ยได้ ชุดเนี้ยยังได้ เหลือ5กับ2อะ แล้วทำไม2ได้ไหม ดูก่อนดูก่อน อ๋อ เราเห็น อันนี้ไหม ก็ต่อเมื่อ คือไอสัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อเนี่ยเราจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้มันเหมือนกัน งงคำว่ามันเหมือนกันไหม เช่น ถ้าอ่านจากหลังไปหน้าหมายความว่าถ้าเราเลือกชานมและ เลือกไอติมเราเลือกชานมและเลือกไอติม ต้องเลือก ไม่มีข้าวผัด ตอบข้อ5จำไว้นะไอ้เครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะจะหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้แต่ข้อ5ไอ้เห็นที่พี่วงปะ พิซซ่าน้ำเปล่าผลไม้มันไม่มีอะไรขัดแย้งอะ ตอบชุดนี้แน่ อะไรไม่อะไรนะขออีกรอบหนึ่ง ขัดเพราะว่าข้อ3บอกว่าถ้าเราเลือกชานมเราเลือกไอติมอาหารจานหลักต้องเป็นข้าวผัด มันไม่มีข้าวผัดไง เลือกชานมเลือกไอติมก็ต้องเลือกข้าวผัด
ต้องเลือกชานมแล้วเลือกไอติม
เออชานมไอติมจานหลักต้องเป็นข้าวผัด คือมันจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้ามันต้องถูกทั้งคู่อ่ะ เออมันต้องเป็นข้าวผัดแต่อันนี้ไม่มี ก็เลยไม่ได้ข้อ5ก็ไอ้นี่ไงพิซซ่าน้ำเปล่าผลไม้ เอามันให้เลือกไงใช่ไหมมันให้เลือก
เออนึกว่าใครตอบข้อสอง
ไปพอแล้ววันนี้ขอบคุณมาก พอแล้วมาต่อพรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้
ให้ถึง